เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Raycity กับ Channel MuMMyRoom กันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปดูพื้นที่ในการฟาร์มเพชรน้ำเงินนะครับสำหรับคนที่เลเวลไม่ถึง ยี่สิบหก นั่นเองอ่ะเราจะไปฟาร์มที่ไหนล่ะ ก็ไปฟาร์มอีกสาวเลี้ยงเต่ากันไม่ใช่เหรอทีนี้เราก็มีที่ฟาร์มที่ใหม่กันนะครับ โดยสถานที่นั้นก็คือ ต้องมีเลเวล ยี่สิบ เปิด area ของเมืองนำซานนะครับผม แล้วเราก็ออกไปเลย เราจะใช้ทางออกที่หนึ่ง นี่ตรงนี้ข้างบน แล้วเคลื่อนย้ายไปเลย บับก่อน บับก่อน แล้วเราก็ตรงมาเลยครับ ออกจากเมืองมาเนี่ย หน้าเราเราก็จะหันเข้าเมืองอยู่ดี แต่เราก็จะตรงมาทางนี้ เลี้ยวขวาออกมา วืบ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  หน้าจอบักอีกแล้ว ตายแล้ว ถึงหน้าจอจะบั๊กแต่เราก็รักนะเว้ยแต่แล้ว เอ็น พี ซี ชื่อลีฮอลี นักร้องเพลงแดนสำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยมีเลเวล ยี่สิบแปด นะครับ เป็น quest ที่วิ่งค่อนข้าง ยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดมันเลยยาก แค่นั้นแหละ เพิ่มความพึงพอใจด้วยการชิว แล้วก็ลดความพึงพอใจด้วยการชนนะ พอรับกดรับเนี่ยก็คือเริ่มได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูเลย ว่าเส้นทางการวิ่งมันเป็นยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมาฟาร์มตั้งแต่ รถ เลเวลเก้าสิบกว่าวิ่งแค่แบบ วิ่งธรรมดา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้มั้ง วิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะ แล้วก็กด boost ประมาณสองร้อย สองร้อย ยี่สิบ สองร้อยสามสิบ แค่นั้น คือแบบกระจอกจัดๆนะฮะ แต่ว่าก็ยังวิ่งได้นะ วิ่งแค่นี้แบบเครื่อง เครื่องตอนนั้นใส่เครื่องอะไรวะ เครื่องเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่แหละ น่าจะแปดสิบนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ผมใส่เครื่องแปดสิบแล้วก็มาวิ่ง พอใส่เครื่องแปดสิบมาวิ่งมันก็ยังผ่านอยู่ เราวิ่งตามทางไปเลยนะครับทีนี้ เราคือวิ่งตามลูกศรนะว่าง่ายๆ แล้วก็อย่าลืมที่จะเก็บเหรียญเพื่อเพิ่ม เอส พี เก็บชิลเพื่อเพิ่ม เอส พี นะครับ แล้วก็เพิ่มหลอดความพึงพอใจไปด้วยในตัว เอ้ยเอ้ย พอมาถึงจุดนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเคยวิ่ง เหลือประมาณห้าสิบวิสี่สิบวิอ่ะ มันก็ยังทันอยู่นะ แต่ว่าจะแบบเฉียดฉิวมาก อันนี้ผมวิ่งตัวเปล่าเลยนะ แบบว่าไม่มีช่วงคูณเปอร์เซ็นต์ช่วง แบบว่ากดใบคูณ จีเวล อะไรเงี้ย เอ้ย ตายแล้ว ทันไหมเนี่ย ถ้าไม่ทันนี่เขินเลย พอมาถึง โอ้ย จะไม่ทันเอาแล้วเนี่ย เห็นป่ะ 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 ถ้าเราวิ่งแบบไม่พลาดเนี่ย ยังไงก็ทันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยวิ่งแบบเล่น เพราะว่ารู้ไงว่าเครื่องเราแจ่มขึ้นขนาดไหนละ นี่ ชิ้นส่วน โอ้ย ได้เยอะมาก ของที่ฟาร์มได้ก็จะมีของแบบเลเวลร้อยห้าถึง ร้อยยี่สิบห้าเลยนะ นี่ อันนี้ ร้อยห้า ถ้าใครที่แบบเคลียร์ช่องว่างๆอ่ะ ก็เก็บขยะขายได้เลยอ่ะ เราจะรับ อ่า <laughs> เออ ลกเลยจังเลย <laughs> รับอะไรดีมั้ง เราจะเก็บขยะขายได้ทุกอย่างเลย พวกนี้เนี่ย พอขายไปแล้วเนี่ย ตกรวมๆก็สองสามหมื่นได้นะ เนี่ยรวมแล้วแค่เครื่องก็สองหมื่นสี่แล้ว ถ้าเอาไปขายในตลาดเนี้ย ก็ได้ประมาณแบบสามหมื่นอะไรเงี้ย มันก็ยังโอเคไง แต่นี้ผมดองของมาเยอะแล้ว ก็เลยขายโยนโยนอันไหนทิ้งได้บ้างเนี่ย <laughs> โยนท่อทิ้งไป แล้วเราเก็บเครื่องมาอย่างเดียว แล้วก็หมดเวลา นี่ครับ วิ่งรอบแรกเนี่ยได้ไพลินเลย ไพลินตอนนี้เม็ดเท่าไหร่ สองหมื่นได้ปะ ไพลิน เนี่ย ไพลินเม็ดละสองหมื่นเลยนะ แล้วก็มีโอกาสได้เพชรน้ำเงินด้วย แต่ว่าจะ drop ยากหน่อยนะ เพชรน้ำเงินอ่ะ มันต้องวิ่งหลายรอบหน่อย มันถึงจะ drop สำหรับลีฮอลีนักร้องเพลงแดนเนี่ย มัน drop ของที่คุ้มค่ามาก แต่ว่าเราก็ต้องวิ่งให้มันทันด้วยแค่นั้นเอง นี่ เอ็น พี ซี จะอยู่แถวๆสี่แยกฮาวีฮยองซัง โอ้ย ทำไมตั้งชื่อยากจัง นี่นะครับ เอ็น พี ซี มันก็คือคุยใช่ปะคุย พอกดยอมรับอะเรารีบวิ่งเลย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เอาไว้ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง มันจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เอเล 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 เอเล